ค่ะคุณผู้ชมคะยังอยู่กับเรานะคะกับรายการร่วมมือร่วมใจนะคะบ้านไหนที่น้ำยังคงท่วม ก็คงจะต้องยิ้มสู้กันต่อไปนะคะคงจะต้องรอวันที่น้ำจะลดสักวันหนึ่งเลยค่ะถึงแม้ว่าไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่ก็ตามแต่สักวันหนึ่งน้ำมันต้องลดแน่นอนนะคะส่วนบ้านไหนที่น้ำลดแล้วนะคะก็คงจะต้องเยียวยาฟื้นฟูกลับมาใช้ชีวิตตามปกติกันต่อไปแต่ทั้งสองบ้านนี้เนี่ยนะคะเน้นเชื่อว่า เรามีสิทธิ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือเยียวยาจากรัฐบาลค่ะและก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมานะคะให้เราได้ศึกษาทำความเข้าใจกันในระดับหนึ่งแล้วนะคะสำหรับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาล 5,000 บาทนะคะที่พูดคุยกันเนี่ย 5,000 บาท 5,000 บาทสักพักหนึ่งเนี่ยนะคะก็จะมีตัวเลขเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะคะว่าบ้านไหนเสียหายทั้งหลังจะได้รับ 20,000 บาทถ้าเสียหายที่เครื่องใช้ไฟฟ้าจะได้รับเพิ่มอีก 10,000 บาทอ้าวและ 5,000 บาทยังจะได้อยู่หรือเปล่าฉันเป็นคนเช่าบ้านฉันจะได้รับหรือคนที่ให้เช่าบ้านจะได้รับมีคำถามหลายคำถามมากมายค่ะถึงเงื่อนไขหลักเกณฑ์การจะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาจากรัฐบาลตรงนี้นะคะวันนี้จะมาเพิ่มเติมความกระจ่างชัดให้กับคุณผู้ชมกันค่ะสำหรับมาตรการนี้นะคะวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะคุณฐิติมาฉายแสงมานั่งเคลียร์ให้เราฟังในรายการกันเลยนะคะสวัสดีค่ะท่านโฆษกคะ
สวัสดีครับท่านโฆษกครับ
สวัสดีค่ะ
นั่งเคลียร์เลยนะ
นั่งเคลียร์กันเลย
นั่งเคลียร์กันเลย
ช่วงนี้งานเข้าเลยนะคะเพราะว่าก็สัมภาษณ์กันหลายช่องหลายครั้งแล้วเป็นการย้ำนะคะ
ค่ะ ก็ดีค่ะกราบขอบพระคุณมากที่เชิญมาให้มาอธิบายนะ
ค่ะ
ได้
คะค่ะ
ค่ะเราก็เริ่มต้นเลยนะคะเพื่อกระจ่างความกระจ่างของประชาชน <laughs> เพราะว่าพิธีกรเองฟังมาก็เริ่มสับสนแล้วเหมือนกันนะคะมาตรการในการเยียวยาผู้ประสบภัยหลังน้ำลดแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรบ้างคะของรัฐบาลที่ออกมาในขณะนี้
จริงๆก็ไม่อยากจะพูดว่าเป็นหลังน้ำลดนะคะ
ค่ะ
ในระหว่างที่น้ำยังท่วมอยู่
ยังท่วมอยู่
ทุ่มอยู่
ก็สามารถดำเนินการได้เอางี้ก่อน
อืม
นี่เคลียร์เรื่องแรก
ได้
อ่ะ
ก่อน
ค่ะค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะมีบางจังหวัดบางบ้านเนี่ยนะคะที่เขาได้ดำเนินการแล้วเขาก็ได้ 5,000 บาทไปแล้ว
ครับ
อ๋อ
แล้วเขาก็ได้10,000 20,000 30,000ที่เดี๋ยวเราจะคุยกันรายละเอียดเขาก็ได้ไปแล้ว
ใช่ไหมคะรายละเอียด
ว่ามันมายังไง
อ๋อคือแสดงว่าระหว่างที่น้ำกำลังท่วมนี้คือเราไม่สนใจว่าน้ำจะอยู่ระดับไหนแต่ว่าการทำงานของรัฐบาลเดินหน้าไปแล้วตรวจสอบเอกสารแล้วก็จ่ายเงินไปแล้วนะคะ
ก็ไม่จำเป็นต้องรอน้ำลด ใช่ค่ะ เพียงแต่เราขอว่าเจ้าหน้าที่ที่เขาทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.อะไรก็แล้วแต่เขตเกิดเนี่ยนะคะถ้าเขาลงไปสำรวจตรวจสอบ
ครับ
ค่ะ
ได้
ครับ
ก็หมายความว่าน้ำอย่าไปท่วมถึงคอเขานะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
เขาเดินทางลำบากถูกไหมคะ
เขาก็ตรวจสอบได้อ๋อ
แค่เขาก็ย่อมทำได้ถ้าเกิด
ค่ะค่ะ
ครับ
ว่าเขาไปทำก็เขาทำกันไปแล้ว
ค่ะ
ที่จังหวัดอื่นเขาก็ได้เงินไปใช้กันแล้ว
ค่ะ จริงๆแล้วมาตรการตัวนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่เลยเพราะตั้งแต่ปีที่แล้วปลายปีไหนเนี่ยตอนที่น้ำท่วมเนี่ยรัฐบาลก่อนหรือรัฐบาลเนี่ยก็มีการช่วยเหลือประชาชนด้วยเงินตรงนี้ไอ้
ใช่ค่ะใช่
5,000 บาท
คือถ้าเราพูดถึง 5,000 เนี่ยมันคือเงินที่ช่วยผู้ประสบภัยเป็นครัว
ค่ะ
ครับ
เรือนละ 5,000 บาทซึ่ง
ค่ะ
ครับ
ต้องผ่านมติครม.
ค่ะ
อันนี้นะคะเขาก็จะผ่านเป็นระลอกระลอกกันไป
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็มีตั้งแต่สมัยที่แล้วอยู่แล้วนะคะส่วนไอ้10,000
ใช่
20,000 30,000ที่เดี๋ยวเราจะเรียกกันให้เข้าใจเนี่ยนะคะมันก็คืออยู่ใน
ค่ะค่ะ
หนึ่งในหลักเกณฑ์ของการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย
อืม
มัน
ประสบภัยดีกว่าต้อง
ค่ะ
ประสบภัย
ประสบภัยไม่จำเป็นต้องอุทกภัย
อืมอืมอืม ค่ะ
ประสบภัย
อ๋อ
วาตภัยในสมัยก่อนเขาก็ได้
ทั่วไป
อืมอืมอืมดิน
กันเพราะว่านี้หลัก
อ๋อ
ถล่มอะไรเงี้ยก็ได้
เกณฑ์นี้มีมาตั้งแต่ 2551
อ๋อมันเป็นหลักเกณฑ์ที่มีมาก่อนหน้านี้นาน
อ๋อค่ะ
เป็นตามระเบียบกระทรวงการคลัง
แล้ว แต่ว่าเราจะหยิบมายกมาใช้เมื่อไหร่
อืม
คือทางปภ.เนี่ยกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยนะคะ
ครับ
ค่ะ
เขาก็จะต้องเป็นคนที่หยิบไอ้หลักเกณฑ์ตัวนี้มาใช้งาน
ค่ะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่เคยเกิดวาตภัยเขา
นั้นอืม
ครับ
ก็ถูกได้ใช้เหมือนกันถ้าเกิด
ก็ได้ใช้
พวกดินถล่มอะไรอย่างนี้ก็คือ่หลักเกณฑ์นี้อ๋อ
ว่าบ้านเขา ใช ใช่
เป็นหลักเกณฑ์เดิมทีนี้
โอเค
ค่ะ
เรามาเริ่มต้นกันดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนกรุงเทพซึ่งเป็นจังหวัดที่ต้องบอกว่าเป็นจังหวัดใหม่ๆที่น้ำไม่เคยท่วมใหญ่ขนาดนี้
ค่ะ
คนกรุงเทพก็จะมีโอ้หลายกลุ่มที่น้ำท่วมระดับเข่าน้ำท่วมระดับเอวน้ำท่วมทั้งหลังอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยอยากจะให้ท่านโฆษกแจกแจงเลยค่ะว่าเอาในคนกรุงก่อนนะเพราะว่าต่างจังหวัดเขาเคยมีประสบการณ์การได้เงินตรงนี้มาแล้วเอาในคนกรุงก่อนเงื่อนไขมันมีอะไรบ้างเขาควรจะรู้อะไรบ้าง
คือจริงๆต้องบอกว่าตอนนี้รัฐบาลเองเอางี้ก่อนนะคะ
ในการไป ที่เขต ค่ะ
ครับ
รัฐบาลเองออกโบรชัวร์ตัวนี้มา
อืม
ซึ่งเป็นการช่วยเหลือเยียวยาซึ่งเยอะมาก
โอ้มันอ่านนะต้องอ่านนะดูสิ
แบ่งออกเป็นกลุ่มเป้าหมายเลยค่ะ
อืมหน้าหลัง
ว่ากลุ่มเป้าหมายนี้ท่านจะเป็นประชาชนทั่วไป
ค่ะ
หรือท่านจะเป็นผู้ใช้แรงงาน
อ่
ครับ
หรือท่านเป็นเกษตรกรหรือท่านทำงานทางด้านอุตสาหกรรม
า โอ้ หลายกลุ่ม
ค่ะ
หลายกลุ่มซึ่งได้ความช่วยเหลือที่รายละเอียดเต็มไปหมดอย่าง
อ่า
สัก
เช่นประชาชนทั่วไป21ประเด็น
ค่ะ โอ้
อ๋อ
ที่เขาจะได้รับ
อ๋อ แสดงว่าตรง
ค่ะ
เรากำลังพูดเรื่องแค่เพียง
นี้จะบอกสิทธิ์ใช่ไหมฮะ
ที่หนึ่งประเด็นได้
1 ถึง 2 ประเด็นของ
อ๋อโอเค
แสดงว่า
ประชาชนทั่วไปเท่านั้นเอง
ค่ะหนูเข้าใจถูกไหมคะถ้าเกิดว่าหนูเป็นคนที่หนูเป็นสาวโรงงาน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เนี่ยบ้านก็น้ำท่วมในขณะเดียวกันหนูก็เป็นแรงงาน
ค่ะ ใช่
หนูอาจจะได้ความช่วยเหลือ2เด้งถูกไหมคะหนูก็ได้ทั้ง
ท่านจะต้องได้ ใช่
5,000 บาทใช่ไหมคะแล้วก็ได้จากกระทรวงแรงงานอีก1ก้อน
สองเด้งได้ ถูกค่ะ ค่ะ
ว่าไปเขาจะมีมาตรการอะไรว่าไปอ๋อแสดงว่าหลายสถานะ
ค่ะ เอาอย่างนี้ 5,000 บาทเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องผ่านมติครม.
เอา 5,000 บาท
อืม
ค่ะ
ครับ
เป็นเรื่องที่ช่วยผู้ประสบอุทกภัยประสบภัยนะคะครัวเรือนละ
ค่ะ
5,000 บาทเราจะเรียกแค่นั้น
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือหมวดหนึ่ง
ค่ะ
ไอ้หมวดอีกหมวดหนึ่งคือเรื่องหลักเกณฑ์ที่บอกว่าและวิธีดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน
ค่ะ
อืม
2551เนี่ย
อืม
ซึ่งมันมีอีกหลายประเด็นมากเนี่ยอีกหมวดหนึ่ง
อืม
โอ้
อันนี้คือระเบียบกระทรวงการคลัง
อืม
ค่ะ
ซึ่งเขาก็นำหลักเกณฑ์นี้มาจับแหละ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงแรงงานซึ่งคุณจะต้องได้เกี่ยวกับแรงงานนะ
ค่ะ อืม
นี่เลย
ก็มาดูหมวดแรงงานว่า
อ่าอ่า
เนี่ยหมด
อ่า
คุณจะได้
แรงงาน
สาวโรงงานอย่างนี้จะได้อะไรอีก
อะไรใช่ไหมคะ และในขณะเดียวกันคุณมีบ้านนี่
อ่า ค่ะ
คุณมีอยู่ที่อยู่อาศัยประจำแล้ว
ใช่ใช่
อืม
คุณก็ประสบภัยพิบัติอยู่นี่
ท่วมด้วย
ค่ะ
น้ำท่วมด้วยอ่ะ
คุณก็ต้องได้
อ๋
5,000 และคุณ
อ่าอย่างนี้
อ
ก็จะต้องได้ไอ้หมื่น 20,000 30,000นี่แหละ
อืม
อืมอ๋อ
และถ้าสมมุติว่าคุณบังเอิญอยู่ในจังหวัดที่มีดินโคลนถล่มบ้าน
ครับ
ค่ะ
พังแบบระเนระนาดไม่เหลืออะไรเลย
ไม่เหลืออะไรเลย
ครับ
คุณต้องได้อีกจากกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบ
อ๋อมัน
อ๋อ
อุทกภัยอี
มีหลายด้านหลาย
ถ้าอย่างนี้
กหมวดหนึ่งละ
อีกหมวดหนึ่งอ่า
กองทุนนี่อีกหมวดหนึ่งละ
อ่ะ
อืม
ถ้าอย่างนี้ที่จะบอกเป็นภาพรวมได้ไหมท่านโฆษก
อะไรให้เห็นภาพไปเลยได้ไหมอ่ะยกตัวอย่าง
ให้ภาพรวมได้ไหมเนี่ย
อันนี้เราพูดถึงแค่ใบนี้เป็นเรื่องของบ้าน
เลยได้ไหมอ่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เสียหาย
บ้านอย่างเดียวนะคะ
บ้านเสียหายอย่างเดียวนะ
เ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหมวดแรก
หมวดแรก
คือนโยบายที่เราเรียกว่านโยบายพิเศษต้องผ่านมติครม.
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นข้อที่1เนี่ยบอกว่า 5,000 บาทนะ
ค่ะ
ครับ
นี่คือ
มติครม.
บ้านน้ำท่วม
อนุมัติแล้วนะ
อันนี้ชัดเจนตรงกันและ5,000 บาทที่ทราบกัน
เรียกว่า ทรัพย์สินเสียหายนะได้ 5,000 บาทนะ
ครับ
ค่ะ
คะตัวนี้เสร็จแล้วต่อไปมันก็จะมีว่าถ้าบ้านคุณพังทั้งหลังเรามาพูดถึงคนที่ประสบภัยอย่างหนัก
ค่ะ
ครับ
กันดีกว่า
ค่ะ
ครับ
ถ้าดินโคลนถล่มซึ่งกรุงเทพไม่มีนะคะประเด็น
ใช่ใช่
ครับ
นี้ไม่ต้องพูดถึง
ไม่มีอ่ะ
อันนี้ต่างจังหวัด
อ่า
ต่างจังหวัดมักจะได้แต่ไม่ได้มีกันเยอะนะคะ
เขาจะได้ อ่าใช่
คงจะมีกันสัก 200-300 หลังเท่านั้น
อ๋อ
อืมอืมอืม
เองที่เขาจะ
อ๋อ
ค่ะ
ล้มระเนระนาดจนสร้าง
เสียหายทั้งหลังอ่า
จนอยู่ต่อไม่ได้พัง
ครับ
อ่า
กันไปเลย
ครับ
ทางน้ำไปแล้วล่ะ
เขาจะต้องได้จากกองทุนเงินช่วยเหลือจากสำนักนายก
อ๋อ
อ๋อคือก้อนนี้
สองแสนอ๋อ
240,000 ตัวนี้
โอ้
แต่เขาก็ให้เป็นลักษณะของบ้านที่เขากำหนดไว้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ว่าเป็นแบบนี้นะถ้าจะสร้างใหม่เนี่ย
ครับ
อ๋อ
เป็นแบบนี้นะ
ถ้าเป็นคฤหาสน์คงไม่ให้ถ้าบ้านเป็นอย่างนี้อย่างนี้บ้าน
อืม
คือ
ไม้อย่างนี้เอาให้อ่า
ไม่ได้ให้เงินนะคะเอางี้ก่อนเคลียร์ก่อนว่าไม่ได้ให้เป็นเงิน
240,000 น้องยุ้ย
อ๋อไม่ได้ให้เป็น
แต่
อ๋อ
เงิน
ให้เป็นวัสดุ
ให้เป็นวัสดุอ๋อ
อ๋อจำนวนเงิน
ก่อสร้าง
โอเค
มูลค่า 240,000
240,000
ค่ะซึ่งอันนี้จังหวัดเดี๋ยวเขาก็ต้องไปเคลียร์กัน
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทางจังหวัดนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
ผ่านไปเคลียร์ตรงนี้
ไปเคลียร์นะคะ
อ่า
แบบ
ทีนี้ในขณะเดียวกันเนี่ยจากระเบียบกระทรวงการคลังที่เมื่อกี้เราพูดถึงเนี่ย
ตัวนี้
ค่ะ
แหละ
ครับ
ค่ะ
ถ้าพังทั้งหลัง
ถ้ามันข้างหลัง
ครับ
ก็ได้ 30,000
อ๋อตัวนี้
ไม่เกิน 30,000
นะครับ
พังทั้งหลังนี่คือยุบไปทั้งหลัง
คือล้ม
สมมติ
เสียหาย
ระเนระนาดเราใช้คำนี้แล้วกัน
ตอนนี้พี่น้องสมมตินะคะ
ค่ะ
สายไหม
ค่ะ
น้ำท่วม
ค่ะ
แล้วบ้านหลังนี้อยู่ต่ำมากแล้วเป็นบ้านชั้นเดียวโอ้โหพอน้ำมาปุ๊บแล้วมันก็ทำให้บ้านไม้เก่าๆของเขาเนี่ยคือล้มไปนะคะเสียหายเกือบทั้งหลังเลยข้าวของไม่ต้องพูดถึงเพราะมันคงปลิวไปกับน้ำอยู่แล้ว
ค่ะ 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 ค่ะ
อันเนี้ยได้30,000หรือไม่คะ
คือเอางี้ต้องตีความว่าการท่วมทั้งหลัง
อ่า อ่า
ไม่ได้หมายความว่าพังทั้งหลัง
อืม
อ๋อ
คือท่วมหลังคา
ถูกไหม
ท่วมแต่ไม่พัง
นี่ทั้งหลังแล้ว
ท่วมแต่ไม่พัง
น่ะ
ไม่ได้ล้มระเนระนาดจน
ท่วมหลังคา
อ๋อ
กระทั่งมันสร้างกันไม่ได้มันไม่ใช่แบบนั้น
ก็ไม่ได้อ๋อ
ท่านก็ไม่
เพราะฉะนั้นคำจำกัดความว่าบ้านเสียหายทั้งหลังคือ
ได้ตัว ท่านจะไปได้ตรงนี้ท่านจะไปได้ 20,000
อ๋อ
อันนี้คือบ้านเสียหายบางส่วน
เข้าใจไหมเพราะมันเป็นการ
บางสุด
ค่ะ
เสียหายบางส่วน
เป็นการเสียหายบางส่วน 20,000
แต่ถ้าเกิดคุณโดนดินโคลนถล่มจนกระทั่ง
โอ้
หายไปเลย
ไม่หายไปเลย
ไม่อ๋ออ่า
ไปกันหมดถึงนั่นถึงจะมาได้ตรง 30,000
อ๋อฮะ
อ๋อ
อืมค่ะ
นะต้องเคลียร์ตรงนี้กัน
ซึ่งคนกรุงเทพส่วนใหญ่มันคง
ค่ะ
ไม่เจอ
ไม่ได้ตรงนี้ น่าจะเป็น
จะมาเจอตรง 20,000 ที่ว่าบางส่วนแต่ทีนี้บางส่วนถามว่าคืออะไร
อ่า ค่ะ
ประตูบ้านท่านเสียหายในบ้านท่านอาจจะไม่มีประตูเดียวถูกไหมคะ
เสียหาย
ครับ
ค่ะ
บ้านท่านอาจจะมีอยู่5ประตู6ประตูก็ได้
อ่าประตูหน้าประตูหลัง
ครับ
ประตูละเท่าไหร่ล่ะตามความเป็นจริง
อ่าค่ะ
อ๋อ
ประตูละ 3,000 5 ประตู
ค่ะ
อ่า
อืม
ค่ะ
15,000แล้วยังมีเฟอร์นิเจอร์อื่นมีอะไรก็แล้วแต่ของท่านรวมกันแล้ว
อ๋อตามความเป็นจริง
อ๋อ
รวมไป 120,000
ท่านอาจจะกลาย120,000แต่ท่านก็ได้
ก็เราก็ได้ไม่เกิน
ไม่ได้
ไม่
20,000 บาท
20,000
อ๋อเข้าใจแล้วไม่ใช่ว่าคุณอะได้เงิน20,000นะแต่เขาจะจ่ายตามจริงว่าความเสียหายบางส่วนของคุณน่ะไม่ว่าจะเป็น
โอเค
อาจจะ 8,000 ก็ได้
ประตูบานที่หนึ่งที่สอง 8,000ก็ได้หรือ
ท่านก็ได้แค่
19,000ก็ได้อย่างนี้อ๋
8,000 ใช่ท่านก็ได้แค่
คือไม่
อ
19,000ท่านไม่เกิ
เกิน 20,000
คือสูงสุดเนี่ยได้
น
ไม่เกิน 20,000
20,000 บาท
ทีนี้
โอเค
ค่ะอ่ะ
หมวดต่อไปหมวดสุดท้ายที่บอกว่าไอ้ทรัพย์สินเสียหายตรงนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ไม่เกินหมื่นนั่นหมายความว่าเครื่องมือประกอบอาชีพ
ค่ะ
อืม
ที่ธรรมดาแล้วดิฉันอธิบายอยู่เสมอๆสมมุติว่าเขาทำอาชีพ
อ่าอ่า ค่ะ
ดอกไม้ประดิษฐ์แหมโดนน้ำไม่ได้เลย
อ่าอ่าอ่า ใช่ใช่
ดอกไม้ประดิษฐ์เขามีอุเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
กองรวมกันเนี่ยมูลค่าจะ 12,000
ค่ะ
อืม
นะคะเพราะโดนนะ
เป็นเศษผ้าเป็นอะไรอะไรว่าไป
ใช่เขาก็ได้เป็นอุปกรณ์อาชีพนะประกอบอาชีพ
ค่ะ
ครับ
ได้ไม่เกิน
ก็คือ
ไม่เกิน
10,000
10,000 บาท
10,000 อ๋อทรัพย์สินเสียหาย
ไม่ว่าจะเสียหายเท่าไหร่ก็ตาม
ใช่
ค่ะ
แสดง
ที่เขาจะไว้ประกอบอาชีพแต่ว่าจะให้กันเป็นดอกไม้ประดิษฐ์คืนก็ได้นะแต่มันยุ่งยากถูกไหมคะ
ครับ
อ๋อ
ก็เลยให้เป็นเงินทุนสำหรับประกอบอาชีพก็เอาเงินไปเถอะ
เอาเงินไปเถอะ เอาเงิน
เอ๊ะ
แต่ไม่เกิน 10,000
ไปเถอะ
ถ้าอย่างนี้ท่านโฆษกครับถ้าสมมติ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ว่าทำดอกไม้ประดิษฐ์ปรากฏว่าดอกไม้ประดิษฐ์นี้วางที่พื้นบ้าน
ค่ะ ค่ะ
น้ำท่วมมาดอกไม้ประดิษฐ์ก็ไปพื้นก็ไปไอ้นี่ผมจะได้สองอันป่ะ
ค่ะ ถูกค่ะท่านต้องได้สองอันเพราะว่าท่านบ้านเสียหายด้วยอยู่แล้ว
บางส่วน
ใช่บางส่วน
ท่านก็ต้องมาได้ตรงนี้ด้วยเพราะอันนี้เป็นหมว
ในเกณฑ์นั้นด้วยอ๋อ
เป็นหมวดของ
ดย่อยของระเบียบกระทรวงการคลังซึ่งมีหลาย
ทรัพย์สิน อ๋อ
อ๋อโอเค
ข้อมาก
อ๋อ
ระเบียบกระทรวงการคลังนี่มีหลายข้อเลยที่
ค่ะค่ะ
ทรัพย์สินที่ว่าต้องเป็นทรัพย์สินที่ต้องทำมา
ท่านจะได้
อาชีพ
ประกอบอาชีพ
หากินเท่านั้น
อ
ใช่ใช่
ประกอบอาชีพประกอบอาชีพ
ืม
อันนี้จึงเป็นเรื่องของประกอบอาชีพถึงจะได้
แต่ว่าจะต้องเป็นตามความเป็นจริง
แต่ถ้าทรัพย์สินที่บอกเสียหายของบ้านอยู่นี้จะ
มันเป็นรายละเอียดนะ มันเป็น
คือตรงนี้
มาอยู่ตรงนี้
อ๋อ
อ๋อ แม่
เออ
อาชีพเราเป็นพิธีกรต้องใช้ใส่
แต่นี่ก็เคลียร์ขึ้น
ฮะ
สูตรน้ำท่วม
เสื้อผ้า
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าหมดเลย
เฮ้ยเราก็ได้นะ
อ๋อ
เสื้อผ้าก็จะไปมีหมวด
เสื้อผ้า ไม่ได้วะ
มีอีกแล้ว
ที่เรียกว่า
จะได้
เออ
เครื่องนุ่งห่ม
เหรอ
ฮะ
เสื้อผ้าไม่น่าได้อะเราพิธีกร
มีจริงๆเหรอเนี่ย
ได้ก็จะได้เป็นลักษณะของเครื่องนุ่งห่มแทน
โอ้ท่านโฆษกคะอันนี้
อ๋อ
รายละเอียดมันเยอะมากเลยหนูว่าคนก็จะมีกรณีศึกษาที่ต่างกันแต่ละอาชีพเนี่ยนะคะแบบนี้เนี่ยใครจะเป็นคนตัดสินว่าได้ไม่ได้คือเขาจะรู้ตัวเองแล้วไปแจ้งกับเขตหรือว่าอ้าวเขตต้องตรวจสอบให้ยังไงอะคะ
คือ ค่ะค่ะ จริงๆคือเขตหรือทาง
ท้องถิ่นไหม
ท้องถิ่นใช่ทางจังหวัดนี่ของท้องถิ่นเขาก็ต้องตรวจสอบ
ค่ะ
อืม
ตามหลักเกณฑ์พวกนี้
ค่ะ
ซึ่ง
ค่ะ
ครับ
มีอยู่
โอ้
ตามระเบียบกระทรวงการ
กว่าจะได้เงินนานไหมเนี่ยกว่าจะตีความได้ว่าแต่ละประเภทไม่นานนะ
เขาก็ไม่นานนะต่างจังหวัดก็ทำได
มันยังเหลืออีกข้อหนึ่งนะ
โอเ
้
คะข้อ
ค
ถ้าเขาส่งอีกข้อหนึ่งฮะผม
สี่เนี่ย
ข้อนี้เป็นความช่วย
อีกข้อหนึ่ง
โอเค
เหลือของรัฐบาลซึ่งมีให้จากกระทรวงศึกษาธิการ
อ๋อกระทรวงศึกษา
อ่า
กระทรวงศึกษามี
อาเด็กอาชีวะจะ
โอเค
Fix It Center ไงคะ
เข้าไปช่วย
อ๋อ
นี่ก็สามารถจะไปซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ได้ซ่อมบ้านซ่อมอะไร
โอเคฟิสิกส์เซ็นเตอร์
ฟัง
ก็ยังมีอีก
อันนี้บอก
แล้วเนี่ยเริ่มมีความหวังเออ
บอกให้ทราบถึงว่า ความช่วยเหลือรัฐบาลประเด็นบ้านเนี่ยนะ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
เรามีอย่างนี้นะ
อ้าวได้เลย
ค่ะ เป็นเรื่องของรายละเอียดมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมแต่อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยดูรายการต่อไปเพราะว่าท่านโฆษกยังนั่งอยู่กับเราอีกเบรกหนึ่งนะคะจะได้ มาดูส่วนไหนที่ยังข้องใจกันอยู่อีกหลายคำถามเรารวบรวมมาจากทางบ้านด้วยนะคะเดี๋ยวถามท่านโฆษกฐิติมากันในช่วงหน้าพักแป๊บเดียวค่ะ